นี่เรามาอยู่ที่ถนนสีหอมนะ วันนี้ก็มีของขายเยอะแยะเลยนะ อันนี้ก็อ่านว่าอะไร กะเพราเหรอ เป็นร้านกะเพรา โอ้ บางร้านก็เพิ่งตั้งนะพี่น้อง มี โอ้ สีหอมอันนี้ แน่นหนา ของกินก็เยอะ น่าจะเขาฉลองวันชาตินะ ก็พ่วงกับวันพ่อบ้านเราพอดีนะครับพี่น้อง โอ้ ร้านคนเยอะเหมือนกันนะ นี่ดูของกินน่ากินมากเลย อั่ว นกอั่ว อันนี้ร้านนี้
อันนี้มัน 25,000
เดี๋ยวผมทอนให้
นี่เพิ่งดูในคลิปมานะร้านนี้
ทอนกิจ 15,000
อันนี้เป็นเนื้อไก่เหรอ ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่บอก
<laughs> นี่แหละ โอ้ มีโกดังกุ้งสดนะ อู้ นี่ไง หัวกระสุน หัวกระสุน มีน้ำส้ม น้ำส้ม น้ำหวาน เดี๋ยวก็ไปเอาก่อน ไปเก็บของก่อน โอ้ ร้านยำจีนเขามาอยู่ตรงนี้แล้ว สบายดี แม่ค้าคนสวย